นี่ ไม่ถูกถ้าถูกก็ให้กลับจะไปแกล้งไว้ทำไม รอดอยู่ใช่ไหม โอเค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  อันนี้อะไรอะไร เลขแรกจะมายังไง สาวเอวบางปะแป้งบายัน8บวก8บวกดีๆทำไมมันมาเป็น24มึงอย่ามั่ว มึงเอาคำตอบมาใส่เลยมึงเอาเลขอะไรมาบวกกันได้ นี่อยู่ดีๆทำไมเลขมันกลายเป็น242อย่ามั่ว โอ้มันหวงหำมากเกือบไม้งืองูหัก สมน้ำหน้าอยากจับหำบักยักษ์ใหญ่หลาย7บวก2เป็นเท่าไหร่7บวก2เป็นเท่าไหร่ ไอ้เนี่ยมันเป็นอะไรนี่7กับ7กับอะไร7 79คูณ2เป็น98ตรงนี้อะไร4คูณ4คูณ2ถอดไปเท่าไหร่ตัวหน้า เป็นเท่าไหร่ถอดไปเท่าไหร่7รูท2ตัวหลังเป็นเท่าไหร่4รูท2กำลัง2บวกกันเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่11รูท2กำลัง2แปลว่าอะไรครับ11ยกกำลัง2แปลว่า121รูทยกกำลัง2เป็น2 2คูณออกมาเป็น2 4 2มึงเอาตัวเลขอะไรมาบวกกันเป็น242ไปเอามาจากไหน Happy Birthday จ้ะ ครับ Happy Birthday จ้ะ Happy Birthday ดีใจนะจ้าช่วงหลังมาเกือบทุกวันเลยนะ ขอให้ความอ้วนผอมลงผอมลงผอมลงลง <coughs> สวัสดีลูกสวัสดีครับ Happy Birthday ครับ Happy Birthday ครับ Happy Birthday วันเกิดผมนี่แหละ